อุ้ยสองร้อยกว่าอีเบ้ สองสามร้อยใบได้จะได้ ไม่รู้ไม่รู้จุกรูไม่รู้ไม่รู้ ไม่เอาไม่เอาจิกรีไม่เอาไม่เอา ไม่รู้สินะ มันเป็นเลขรถเจ็ดห้าเจ็ดเก้า ดิฉันก็ซื้อมาแค่ฟ่อนเดียว ก็มีสิบใบบ้างยี่สิบใบบ้าง ก็โดยประมาณ น่าจะร้อยนิดนิด
ว้าว ไปค่ะทำงานกันต่อค่ะ
อุ้ยสองร้อยกว่าอีเบ้ สองสามร้อยใบได้จะได้ รู้กันแต่เรานะคุณ รู้กันแต่เรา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 โอเคแค่นี้นะ หนึ่ง สอง
กี่ใบคะเนี้ย
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ด อีดอกล้นมือ
ไว้
สองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบ แปด สิบเก้ายี่สิบ เอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม โอ้ยล้นมืออะ แค่เนี้ย
ว้าย
แค่เนี้ย
อื
แค่เนี้ย
ม
แค่เนี้ย
อ
แค่เนี้ยื
ม
เลขเมื่องวดที่แล้วก็ ห้าเจ็ดใช่ไหม เจ็ดอ่าเก้าเจ็ด
โอ้ย
เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเท่านั้นคือทะเบียนรถมันมีมันมีเก้าเจ็ดใช่ไหมเก้าเจ็ดมันกลับไปกลับมา
ค่ะ
แต่ล็อตนี้มันก็คือมันออกเลยนะเจ็ดห้าเจ็ดเก้าแต่นี้ห้าเจ็ด สองรอบแล้วนะ ตอนนั้นออกตรงๆเลยนะเจ็ดห้าเจ็ดเก้าแล้วก็สามแปดแปดก็ออกตรงๆแล้วงวดที่แล้วก็ออกแปดแปดเลขรถมันไม่ได้ไกลเลยแล้วสองตัวหน้า
อืม
สอง หนึ่งสองเจ็ดเนาะหนึ่งสองเจ็ดนี่บ้านกำลังทำอยู่หนึ่งสองเจ็ดทับเจ็ดอีกหลังหนึ่งสองหกทับเจ็ด หนึ่งสองหกทับหกหนึ่งสองเจ็ดทับเจ็ด ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะคะที่ถูกหวยแต่อันนี้ก็คือ ล้นมือพูดได้คำเดียวว่า ร่นมือร่นมือพี่น้องนั้น ขอให้โชคดีนะคะทุกคน ก็จะเพลาละเพราะว่างวดนี้ก็ซื้อเยอะเหมือนกันแต่ก็ โดยประมาณน่าจะประมาณหกหมื่นกว่าบาท หกหมื่นกว่าบาทอันนี้ถ้าสามร้อยได้เท่าไหร่อ่ะสามร้อยใบอ่ะ
หกแสนเหรอเดี๋ยวนะสองแสน
ร้อยใบ ร้อยใบสองแสนสองร้อยใบ
หกแสน
ได้หกแสน เบาได้แล้วนะได้ทุนคืนหมดแล้วนะอาภา เพราะฉะนั้น เธอต้องเบามือแล้วนะอาภา เธอต้องเบามือแล้วนะอาภา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะไข่ไข่น่ารักมากขอบคุณนะคะไข่ คือซื้อเลขต่อไปที่จะไม่ซื้อเลขไกลตัวแล้วจะซื้อเลขที่ใกล้ตัวที่สุด ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะรวยๆค่ะรวย
แปดเก้าสิบ เอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อันนี้ อันนี้ก็สิบนะนับหน่อยสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าเนี่ย
ยังจะนับผิดอีก
ไหนวะ
แม่หนูขอตัดผ่านหน้ากล้องแป๊บนึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเนี่ย
มันทับอยู่เปล่านะ
อืม
เอาให้แน่ไหม เมื่อกี้หนูนับไปผิดนะ
ก็หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าเนี่ย
ยังไงก็ได้เก้าอ่ะ
เออ
อ้าวก็ฝั่งนี้หรอฝั่งนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ย
อ่าแล้วฝั่งนี้
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าเนี่ย
ยังไงก็เก้าเนาะแล้วฝั่งนี้
อืม สิบสิบเอ็ดสิบสอง
กี่ใบอันนี้กี่ใบ อันนี้ห้าใบอันนี้กี่ใบเนี่ยเขาเขาก็เขียนบอกอยู่เนี่ย
ไหนอะ
นี่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยกี่ใบ เนี่ยเนี่ยกี่ใบ
ไหน มันมีกี่ใบหรอ
เนี่ยเขาบอกอยู่เนี่ยกี่ใบเนี่ย
โอ้ห้า สิบห้าใบ
เออสิบห้าใบสองสองสิบห้าเป็นเท่าไหร่
สามสิบอีนี่ห้าใบ
เออ
สามสิบห้า
แต่แต่ที่ไม่ได้นับแต่ที่ไม่ได้รับนี่คือ
อะไรวะอีใกล้นี่มันวนเวียนเหลือเกินว่ะ
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือเศษที่เหลือ
ที่เหลือมันไม่ถูกก็เต้
อ๋อมันไม่ถูกเลยใช่ไหม อะไรที่ถูกคือนี่ค่อยชั่วไหมงวดนี้
ได้ทุนคืนไหมน่ะ
ให้คุณคืนแล้ว
ได้ทุนคืนไอ้งวดนี้ ไอ้งวดที่แล้วแล้วมาอีโบ
อืมก็ยังได้อยู่
อืม
ก็สรุปว่าได้สองร้อยกว่าใบใช่ไหมไม่ถึงสามใช่ไหม
ไม่ถึงนะ
อืม ทำไงจะให้ถึงอะ
อืมก็มันไม่ถึงจะไปถึงยังไงอ่ะ
เอาไงดีอะ
มันก็ไม่ได้ฮะ
เออนึกก็จะได้สักสามร้อยใบแต่ก็ยังดีวะ เอ่อสองพันร้อยใบสองแสนใช่ไหมแม่
อืม
สองแสนสองแสนสี่แสน โอ้ยไม่ถึงห้า แต่ก็โอเค ผ่านนะแม่นะ
ได้เท่านี้จะเอาเท่านั้น
เนี่ย แล้วไงอ่ะ
มึงนี่ ดีก็ไม่ได้ก็เลยละมั้ง
เดี๋ยว
อืมเดี๋ยวกูจะเก็บนี่มัด
ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะรวยๆค่ะรวย